สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เนย Food ค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำมะพร้าวแก้ว3สีทานกันค่ะ สูตรนี้นะคะมะพร้าวแก้วของเรานะคะ ก็จะไม่หวานมากจนเกินไปนะคะ รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมของเรานะคะก็จะมีนะคะมะพร้าวทึนทึกขูดเส้นแบบนี้ค่ะ อยู่ที่ 850 กรัมนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ 300 กรัม น้ำใบเตย แล้วก็น้ำสีชมพูนี่คือน้ำฝางนะคะ เอาไม้ฝางค่ะไปต้มให้ได้สีชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าอยู่ที่ 100 ml เกลือป่นเศษ1/4ช้อนชาค่ะ แล้วก็เอาน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ภาชนะของเราไว้ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเคี่ยวน้ำตาลนะคะ ให้งวดค่ะ
ค่ะพอเราเคี่ยวน้ำตาลจนฟองละเอียดประมาณนี้ก็จะใช้ได้แล้วนะคะ โดยที่เราตักน้ำเชื่อมขึ้นมานะคะ แล้วก็เทลงไปแบบนี้คือเป็นสายแบบนี้แล้วนะคะ ไม่ขาดตอนแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำนะคะมะพร้าวทึนทึกนะคะ ที่เราขูดไว้นะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะเราก็หรี่เป็นไฟอ่อนเลยค่ะ แล้วก็นำมะพร้าวทึนทึกนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะผัดนะคะ ให้น้ำตาลนะคะ ตกผนึกกว่านี้ค่ะ ให้น้ำตาลมันแห้งกว่านี้เลยนะคะ อันนี้เราก็จะใช้ไฟอ่อนนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ พอเราผัดจนไปเรื่อยๆจนน้ำเชื่อมนะคะ เริ่มแห้งแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแบ่งนะคะ เป็นส่วนๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการนะคะ ผสมน้ำใบเตยแล้วก็ น้ำสีชมพูค่ะ เราก็จะแบ่งไว้ก่อนนะคะ อันนี้เราก็เดี๋ยวค่อยผัดอีกทีนะคะ เพราะตอนนี้น้ำตาลก็เริ่มตกผนึกแล้วนะคะ แบ่งไว้ก่อน เราจะแบ่งเป็นสีๆนะคะ อันนี้เราก็จะทำเป็นสีขาวก่อนค่ะ เราก็จะทำการ ผัดจนให้มันแห้งกว่านี้หน่อยนะคะ เดี๋ยวค่อยนำมาจัดนะคะ เป็น ก้อนๆค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ปิดเตาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการนะคะ ปั้นเป็นลูกกลมๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการนะคะ ปั้นนะคะ ตักขึ้นมาเป็นก้อนๆนะคะ แล้วก็ตัดเป็นก้อนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะใช้ช้อน ให้เป็นก้อนๆแบบนี้เดี๋ยวเวลาเย็นก็จะตกผนึกอีกทีนะคะ อันนี้มะพร้าวเรายังร้อนอยู่ แบบนี้ได้เลย ให้มันจับเป็นก้อนๆแบบนี้เลย แล้วก็ส่วนนี้นะคะเราก็จะใส่เป็นน้ำใบเตยนะคะลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวนะคะให้ ตัวมะพร้าวนะคะงวดกว่านี้ค่ะ คือตามชอบเลย ผสมให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ คนให้เนื้อนะคะ เหนียวกว่านี้นิดนึงค่ะ โอเคค่ะอันนี้ก็ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะนำนะคะไปใส่ ถาดแล้วก็ปั้นเป็นรูป ก้อนกลมๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำสีที่3ค่ะ ใช้น้ำฝางนะคะใส่ลงไปได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ โอเคแล้วก็จะได้แล้วนะคะสีชมพูแบบนี้เลย
ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมะพร้าวแก้ว3สีค่ะทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะเนื้อมะพร้าวแก้วของเราก็จะมีความหนึบๆนะคะแล้วก็หวานหอมอร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะไม่ยากค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนยฟู้ดด้วยนะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ